นะครับที่นี่มีพันธุ์กล้าไม้หลากหลายชนิดครับอยู่ที่อำเภอน้ำเกลี้ยง
โสดา
เป็นศูนย์ที่ผลิตต้นไม้เพื่อบริการ
อาจารย์ท่านสุวรรณโสดารับตำแหน่งนะครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องการกล้าไม้ไปปลูก
บนเวทีมอบรางวัลให้กับ อบตปราสาทอำเภอห้วยทับทัน
นะครับ นะมาติดตามหน่วยงานนี้ด้วยกันกับผมนะครับว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง
ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนจากโรงเรียนวัดปราสาทนะครับ
ติดตามไปด้วยกันนะครับ
ป่าไม้มาจัด
ท้องถิ่นทั้งสองจังหวัด
จัดบูธนะคะ แล้วก็มี
ซึ่งทั้งสองจังหวัดอยู่ในพื้นที่อีสานตอนล่าง
เอกสารทางด้านวิชาการป่าไม้แล้วก็มีกล้าไม้ป่า
นะครับ อยู่ในเอเชียอาคเนย์
หลากหลายชนิดมาแจกจ่ายสำหรับชุมชน
ในประเทศไทยของเรานะครับดังนั้นวันนี้
คนที่เข้ามาในงานนะคะ
ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้มีเกียรติขออนุญาตกราบเรียนเชิญให้
เชิญของเราได้นะคะ
บทบทบาทของศูนย์ส่งเสริมวนศาสตร์ชุมชน
ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบว่า ชาวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณโดยองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ
ที่ ศรีสะเกษน่ะ มีบทบาทในการ
พี่น้องชาวตำบลอีเซ
หนุนเสริมพี่น้องประชาชนหน่วยงานยังไงบ้าง
มีความปลาบปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่ง
อ๋อ หน้าที่ของศูนย์
ในวันนี้ ได้รับเกียรติจากท่านธาตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
ส่งเสริมวนศาสตร์ชุมชนของเราก็คือ จะให้ความรู้ทางด้านวิชาการนี้คือทางวิชาการด้านป่าไม้นะคะแล้วก็ก็จะมี
ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธี นะครับ
เพาะ ชำกล้าไม้แจกจ่าย
ค่ะใน ในทุกๆปีนะคะก็
สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจนะคะ
ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง
ค่ะ
พี่น้องต้องการกล้าไม้เนี่ยเราจะติดต่อยังไง
ที่แล้วนะคะก็จะเป็นท่านรองผู้ว่าท่านรองชนนัทนะคะ
อ๋อติดต่อมาที่เพจ
ได้ให้เกียรติมาเปิดงาน
เบอร์โทรศัพท์ก็ได้หรือเพจของ
นะคะในครั้งที่เก้านะคะแล้วก็
เพจ
ในครั้งที่สิบนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าท่านชาตรีนะคะได้ให้เกียรติเห็นความสำคัญนะคะในการในการวัฒนธรรมนะคะเป็นการฝากฝั่งนะคะจังหวัด
ของศูนย์ส่งเสริมวนศาสตร์ชุมชนก็ได้นะคะ
อย่างงานนะคะเราจะมีแจก
ศรีสะเกษของเรานะคะ
แล้วก็มีพวกหนังสือให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายป่าป่าไม้
นอกจากเราพูดถึงศิลปะประเพณีทรัพยากรธรรมชาติเป็นน้ำป่า
อันนี้เป็น หนังหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกกล้าไม้ให้กับเด็กๆนะคะเป็นภาพการ์ตูนแล้วก็มีสมุด
แล้วเรายังพูดถึงโบราณสถาน ในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทันนะครับ ซึ่ง
ไว้ให้จดโน้ตแล้วก็
เริ่มมาตั้งแต่อำเภอปรางกู
เล่มนี้ก็
เรามี
เกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้อะค่ะ
กู่ บ้านกู่ตำบลกู่อำเภอความเชื่อว่าปราสาทบ้านปราสาทเป็นสถาปัตยกรรมสร้างในสมัยพระเจ้า
เป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เอ่อวันนี้นะคะทางศูนย์ก็คือจะมีหนังสือเกี่ยวกับ
ชัยวรมันที่เจ็ด อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อยปีนะครับ สร้างก่อนปราสาทปากกำแพงใหญ่สร้าง
อ่ากฎหมายป่าไม้น่ารู้สมุดโน้ต แล้วก็วิธีการปลูกกล้าไม้อะค่ะ
ก่อน ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ
ส่วนใหญ่หนังสือก็จะ
อำเภอต่อมาก็คือปราสาทบ้านเมืองจันทร์อยู่ในพื้นที่บ้านเมืองจันทร์หมู่ที่สองตำบลเมืองจันทร์
ทำให้ทุกเพศทุกวัยอ่านได้นะคะโดยโดยเฉพาะกับเด็กๆอะค่ะจะเป็น ภาพการ์ตูนนะคะเด็กอ่านง่ายเข้าใจง่ายแล้ววันนี้เราก็มาแจกที่งานด้วยค่ะ
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถาปัตยกรรมลาวล้านช้างผสมผสานอยุธยานะครับ
อันนี้เป็นต้น
ตั้งแต่สมัยอาณาจักรฟูนัน
ต้นยางนาครับตัวนี้ต้นยางนา
อ๋อแล้วแจกฟรี
อาณาจักรขอมนะครับ
แจกฟรีครับ
มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์
อ๋อต้องการให้พี่น้องนำไป
นำไปปลูกในหัวไร่ปลายนาครับ
จนถึงยุคปัจจุบันนะครับ
พอเห็ดละโงกอะไรก็ได้
ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเรา
อ๋ออันนี้ลงเห็ดแล้วใช่ไหม
ครับผม
ก็มีโบราณสถานหลายแห่งนะครับ
อันนี้ลงเชื้อเห็ดแล้วใช่ไหม
ยังยังไม่ลงครับ
ที่เราทราบก็มี
ต้องหาเชื้อต้องหาเชื้อมาลง <laughs> ครับผม
ปราสาทนะครับใช่ไหมครับ แล้วก็พระธาตุศรีโสพล
เริ่มจากป้ายนี่เลยมีอะไรบ้าง
ตัวนี้มี
ที่ตำบลขุยไก่
ต้นกล้าไม้มะดันครับตัวนี้
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
เป็นไม้มะดันซึ่ง
ส่วนสมบูรณ์ก็คือปราสาท
เอามาทำเป็นผ้าย้อมไม้มะดันได้ของตำบลศรี
หรือกู่สมบูรณ์นะครับในพื้นที่
สองนะคะ
ไงบ้างครับได้รับชมว่าที่นี่นะครับ
หลังจากแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งสี่ชุดแล้วนะคะจะเป็นเวทีเสวนายกระดับการพัฒนาวัฒนธรรมลุ่มน้ำ
เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ กล้าไม้นะครับเพื่อบริการประชาชนร่วมกันสร้างโลกสีเขียวไปด้วยกัน
สายน้ำห้วยทับทันนะคะ
นะครับวันนี้ผมในฐานะกรรมการลูกโลกสีเขียวได้มาเยี่ยมชม
ซึ่งจะมีผู้เสวนานะคะก็คือ ท่านนายกถาวรนะคะตัวแทนจาก
นะครับบูธ นะครับของ ศูนย์วนศาสตร์ชุมชนที่สี่ศรีสะเกษนะครับซึ่งมีพันไม้ต่างๆมีน้องนุ่ง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ตัวแทนจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เจ้าหน้าที่ได้แนะนำ นะครับที่เห็นในมือผมเนี่ยนะครับเป็นกล่องอย่างสวยงามนะครับนะ
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ตัวแทนจากหัวหน้าส่วนราศีสวัย
สวยงามป่าชุมชน นะครับและข้างในก็คือต้นยางนา
แล้วก็ท่านนายกสุวรรณจากศูนย์การนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเซนะคะ
นะครับท่านสามารถที่จะขอรับบริการ นะครับขอรับพันธุ์กล้าไม้เพื่อไปปลูกตามหน่วยงานต่างๆท่านได้นะครับตามที่อยู่
ก็คงจะเริ่ม อีกประมาณอีกครึ่งชั่วโมงนะคะก็
ด้านล่าง ด้านล่างนี้นะครับ
ขอให้
นะ ก็สามารถที่จะขอรับพันธุ์กล้าไม้ไปสร้างโลกสีเขียวด้วยกัน
เราเราจะ เรียงลำดับตามกำหนดการนะคะ
ครับสวัสดีคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ
เหลือชุดการแสดงอีกสองชุดนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒน
ขอลาทุกท่านไปก่อนครับขอบคุณครับ